สวัสดีครับ การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบโครงการมีเป้าหมายในการอนุรักษ์และฟื้นฟูสภาพป่าไม้ให้กลับคืนสู่ความอุดมสมบูรณ์โดยได้กำหนดวัตถุประสงค์ในการดำเนินการดังต่อไปนี้ครับ
เพื่อสนองพระราชปณิธานอันแน่วแน่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในการที่จะอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และเพื่อให้มีการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรป่าไม้ควบคู่ไปกับการฟื้นฟูให้มีความอุดมสมบูรณ์ก่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด โดยให้ราษฎรในพื้นที่ได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์มากขึ้น และยังเป็นการสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรในรูปแบบพออยู่พอกินเพื่อการพึ่งพาตนเองตามแนวพระราชดำริได้อย่างยั่งยืน นอกจากนี้ยังเป็นการแก้ปัญหาระหว่างคนกับช้างให้สามารถอยู่ร่วมกันได้ โดยการปลูกพืชอาหารสัตว์เสริมเข้าไปในป่าเป็นหย่อมๆกระจายอยู่ทั่วผืนป่า เพื่อดึงดูดช้างให้กลับคืนสู่ป่า รวมทั้งจัดทำแนวกันชนโดยการปลูกต้นไม้เก็บกันและไผ่ป่าเพื่อเป็นแนวป้องกันไม่ให้ช้างเข้าไปทำความเสียหายแก่พืชผลของราษฎร จากการปฏิบัติงานที่ผ่านมา ทำให้เกิดสภาพป่าที่พร้อมที่จะสร้างสรรพสิ่งที่มีประโยชน์เพื่อมวลมนุษย์และสัตว์ป่าต่างๆโดยเฉพาะช้างสัตว์ที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่า ได้กลับมาอยู่บ้านอย่างอบอุ่นและยังมีอาหารเพื่อการยังชีพที่อุดมสมบูรณ์ ในปัจจุบันพื้นที่ดังกล่าวมีสภาพที่ดีขึ้นจากการเข้าไปดูแลให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างถูกครรลองผู้คนและสัตว์ป่าจะได้อยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุข
และนี่ก็คือความสำเร็จในการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบโครงการนะครับซึ่งเราก็จะไปอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อจะเกิดประโยชน์ให้แก่ประชาชนสืบต่อไปครับ